สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามากินข้าวเช้านี่ครับ อันนี้ผมเกิดมาเป็นนักรีวิวครับ อันนี้ก็คือ หมูสามชั้นต้มกะหล่ำปี นี่ครับ หมูสามชั้นต้มกะหล่ำปีนะครับ นี่ครับจะบอกเลยว่า โอ้นะฮะหมูสามชั้นจุกๆนะฮะ เวลาหั่นหมูสามชั้นต้มกะหล่ำเนี่ยหมูสามชั้นต้องชิ้นหนาครับ แล้วก็มีนี่เลยครับผม อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็น่าจะเป็นแกงเป็ดนะฮะ แกงเป็ดใส่ อ่า หรือไม่อะไรนะ นะฟักหรือเปล่า หรือไม่ก็อะไรมัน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 แก้วนะฮะ แล้วก็มีกุนเชียงนะฮะ ดีเลยครับจัดเลยครับผม กินข้าวกันนะครับ นี่ครับ อันนี้จะพามาเริ่มต้นกันที่ แกงนี้ก่อนเลยครับ อันนี้จะเป็นอะไรแกงเป็ดเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ ไม่ทราบนะฮะ ผมไม่ทราบชื่อเมนูครับ นี่ครับ ของอร่อยผมก็ต้องกินนะฮะ เมนูอะไรไม่ทราบ แต่ผมต้องกินนะฮะ เพราะผมเป็นนักรีวิวนะฮะ นี่ครับ แกงเป็ดราดน้ำแกงชุ่มๆนี่ นี่ครับ แล้วก็มีกุนเชียงทอดนะฮะ นะฮะ เวลากินข้าวกับแกงนะก็กินคู่กับอะไรนะ หมูทอด ไก่ทอด ไข่เจียว ไข่ต้ม ไข่ดาวใช่ไหม กุนเชียงทอดอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม นี่ครับ ชิมนะครับผม แกงอะไรไม่รู้นะฮะ อืม มันเป็นแกงเป็ด กินคู่กับกินคู่กับกุนเชียงอ่ะ ฟิน ตักกุนเชียงเข้าไปเลยครับ ทีละชิ้น ข้าวหนึ่งช้อนเท่ากับกุนเชียงหนึ่งชิ้นครับ นี่ครับ หมู หมูสามชั้นต้มกะหล่ำเออ อุ่นบ่อยๆยิ่งอร่อย จัดเลยครับ เปื่อยนุ่มมาก นี่ครับหมูสามชั้นต้มกะหล่ำ กินข้าว ทำกับข้าวต้องมีช้อนกลาง เพื่อปลอดอนามัยครับ นะครับ แกงเป็ดครับผม เวลากินข้าวมันก็ฟิน แล้วนานๆกินช้าๆจนนานๆอ่ะฟิน นี่ครับ ไก่ทอด อืม หวานเกิน อืมนะครับ หมูแดดเดียว กินกับข้าวแกงแกมเหล้า นี่ครับ ต้ม อืม พอพุทราต้มหมูสามชั้นต้มกะหล่ำ นี่ครับ พออุตส่าห์ต้มหมูต้มกะหล่ำไว้เมื่อคืนเนี่ย นะ ผมต้มหมูกะหล่ำไปเมื่อคืนแล้วนะฮะ เมื่อคืนผมก็กินแล้วก็ จะไปอุ่นเช้า ต้มหลายวันยิ่งอร่อยครับหมูต้มกะหล่ำ ข้าว นะครับ เวลาผมทำหมูต้มกะหล่ำเนี่ย หมูสามชั้นเนี่ยมันต้องชิ้นใหญ่ๆ ถ้าชิ้นเล็กเนี่ยไม่อร่อย อืม ต้ม ในหม้อก็มีแต่ว่า พอแล้วครับ อิ่ม เข้มข้น